ห้องเรียนพิเศษ Stem for Kindergarten โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา เปิดรับนักเรียนครั้งแรกในปีการศึกษา 2561 โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารโรงเรียนทุกฝ่าย ดำเนินการโดย ครูและบุคลากรที่มีความมุ่งมั่น คิด วางแผน จัดระบบบริหารจัดการ ให้เกิดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ สู่เด็กปฐมวัย อย่างเต็มความสามารถ ห้องเรียน Stem เป็นห้องเรียนในระดับปฐมวัย ที่จัดการเรียนรู้ โดยเน้นการบูรณาการ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัย ตามแนวทางของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท จัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้เด็กนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และการทำงาน ช่วยให้เด็กสร้างความเชื่อมโยงระหว่างศาสตร์ต่างๆ กับชีวิตจริง การจัดการเรียนรู้แบบ STEM ระดับการศึกษาปฐมวัย เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านการปฏิบัติจริง หรือที่เรียกว่า Active Learning มีความสำคัญต่อการพัฒนาสำหรับเด็กปฐมวัยในด้านต่างๆ ได้แก่ พัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ประกอบด้วย ทักษะการคิด ทักษะทางคณิตศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะการแสวงหาความรู้ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการใช้เทคโนโลยี และทักษะทางสังคม ส่งเสริมการทำกิจกรรมแบบบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการสร้างความรู้ด้วยตนเอง ในหัวข้อเรื่องที่เรียนรู้ และสร้างนวัตกรรมใหม่ เพื่อพัฒนากำลังคนของประเทศ ตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย การเรียนรู้ตามแนวทาง STEM สำหรับเด็กปฐมวัย กระบวนการเรียนรู้ เน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เป็นหัวข้อเรื่องในชีวิตจริงของเด็ก สอดคล้องกับปรัชญาและแนวคิดทางการศึกษาปฐมวัย ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยตั้งคำถาม สืบค้น โดยใช้ความสามารถในการสังเกต ช่วยเด็กคิดเกี่ยวกับกระบวนการในการทำงานของตน ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้มากที่สุด การจัดกิจกรรมเป็นการทำงานแบบร่วมมือ ผ่านลักษณะกิจกรรมที่หลากหลาย ฝึกความมีวินัย และสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในกระบวนการทำงานแบบร่วมมือ ห้องเรียน Stem จัดบรรยากาศในชั้นเรียน ส่งเสริมการกล้าแสดงออก การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ส่งเสริมให้เด็กรัก และเห็นคุณค่าของการเรียนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ การจัดการเรียนรู้ Stem เป็นการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมทักษะที่เด็กปฐมวัยควรได้รับการพัฒนาตามวัย ประกอบด้วยศาสตร์ต่างๆ ดังนี้ S Science หรือวิทยาศาสตร์ เด็กปฐมวัยให้ความสนใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ โดยธรรมชาติของเด็กปฐมวัยเป็นนักสำรวจ สนใจธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัว สังเกตและตั้งคำถาม เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กายภาพ อาทิ ลักษณะของวัตถุที่มีน้ำหนัก รูปร่าง ขนาด พื้นผิว สีรูปทรง อุณหภูมิ โดยใช้ประสาทสัมผัส การเคลื่อนที่และแรงจากการผลัก การเป่าและการยก เด็กปฐมวัยเรียนรู้ชีวิตของพืชและสัตว์ ในสภาพแวดล้อมรอบตัว M Math หรือคณิตศาสตร์ สำหรับความสนใจด้านคณิตศาสตร์ ในเด็กปฐมวัย เกี่ยวข้องกับเรื่องการจำแนกรูปร่าง รูปทรงที่เป็นพื้นฐานเรขาคณิต การเปรียบเทียบและการวัด การจัดลำดับ การนับจำนวนและการใช้ตัวเลข การรวมเข้าด้วยกัน การหยิบออก และการแบ่งสิ่งของให้เพื่อน การเรียนรู้คณิตศาสตร์ส่วนใหญ่ เรียนรู้ผ่านการเล่นสำหรับพีชคณิตในระดับปฐมวัย เรียนรู้จากการจำแนก และการแบ่งประเภท หรือเรียกว่าการจัดหมวดหมู่ของวัตถุ ส่วนเรื่องเรขาคณิตนั้น เด็กปฐมวัยเรียนรู้เกี่ยวกับมิติตำแหน่งผ่านการเล่นบล็อก และการเล่นอื่นๆ T Technology เทคโนโลยี เด็กปฐมวัยเรียนรู้ผ่านเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และของเล่นต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยี การเรียนรู้ผ่านการเล่น เช่น รถยนต์ เครื่องบิน เครื่องยนต์ต่างๆ การมีประสบการณ์จากสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นเทคโนโลยีในบ้าน เช่น การถ่ายภาพ การถูกบันทึกภาพด้วยวิดีโอ การดูโทรทัศน์ การใช้คอมพิวเตอร์ การใช้โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน มีประสบการณ์การใช้เทคโนโลยีผ่านการปรุงอาหาร การเรียนรู้ผ่านการใช้เทคโนโลยีในชั้นเรียน และจากอุปกรณ์ ประกอบการทดลองง่ายๆ ได้แก่ แว่นขยาย กล้องจุลทรรศน์ หลอดหยด เข็มทิศ แม่เหล็ก ถ้วยตวง เครื่องชั่งแบบง่ายตามวัย E Engineer หรือวิศวกรรมศาสตร์ เด็กปฐมวัยมีประสบการณ์ผ่านงานทางวิศวกรรมศาสตร์ ในชีวิตประจำวันจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว ได้ลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหา การใช้วัสดุที่หลากหลายในการออกแบบ สร้างสรรค์ และการสร้างสิ่งต่างๆ โดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เช่น การเล่นไม้บล็อก จะได้รับการพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ช่วยให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง ความสมดุล รูปร่าง การแก้ปัญหา การวางแผน และการออกแบบโครงสร้างผ่านประสบการณ์ตรง นอกเหนือจากการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ตามปกติ ห้องเรียน Stem มีกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรเพิ่มเติม ได้แก่ กิจกรรมเล่าข่าวและเหตุการณ์ เป็นกิจกรรมที่ทำเป็นประจำทุกวัน เพื่อส่งเสริมทักษะ ความมั่นใจ กล้าแสดงออกอย่างมั่นใจ ส่งเสริมบุคลิกภาพและทักษะทางภาษา ในการบอกเล่าเรื่องราวที่ตนเองสนใจ แลกเปลี่ยนกับเพื่อน ได้สนทนา วิเคราะห์เหตุผล จากเรื่องเล่า สรุปผลประโยชน์จากเรื่องเล่า บทเรียนจากเรื่องเล่า เด็กได้เรียนรู้บทบาทการเป็นผู้นำในการเล่าเรื่อง และเรียนรู้การเป็นผู้ฟังที่ดี เมื่อฟังผู้อื่นเล่าเรื่องเช่นกัน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจอย่างลุ่มลึก ตามความสงสัย คิดออกแบบวิธีการหาคำตอบที่ตนเองสนใจอย่างหลากหลาย เช่น สังเกต สำรวจ ทดลอง ทัศนศึกษา โดยครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก สนับสนุนวิธีการหาคำตอบของเด็ก กิจกรรมค่าย STEM เพื่อการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่ครูจัดให้เด็กได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยใช้แหล่งเรียนรู้ให้เด็กได้รับประสบการณ์ แตกต่างจากห้องเรียนที่น่าสนใจ เรียนรู้ในรูปแบบของกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ด้วยตนเอง มีครูบุคลากรที่เพียงพอ ใน การเป็นผู้สนับสนุนอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ กิจกรรม Stem เพื่อลูกรัก เป็นกิจกรรมส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ ในการจัดการเรียนรู้ Stem ให้แก่ผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันสนับสนุนการเรียนรู้ระหว่างบ้านและโรงเรียนในแนวทางเดียวกัน ร่วมมือกันในการส่งเสริมเด็กอย่างเต็มศักยภาพ กิจกรรม Project Family เป็นกิจกรรมที่ครอบครัวส่งเสริมพัฒนาการเด็กตามความสนใจ ในช่วงปิดภาคเรียน โดยผู้ปกครองใช้เวลาว่างร่วมกับเด็ก สนับสนุนความสนใจของเด็ก ด้วยการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว จัดทำเป็นสารนิทัศน์ เมื่อเปิดเทอมนำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันกับเพื่อน กิจกรรมเครือข่ายผู้ปกครอง เป็นกิจกรรมที่ผู้ปกครองร่วมกันคิด วางแผน ออกแบบ และดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่เด็กทุกครอบครัว ให้ความสำคัญร่วมมือกันจัดกิจกรรมสัมพันธ์กัน โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ เพิ่มเติมประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกัน การดำเนินการห้องเรียนพิเศษ Stem ในระดับปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ได้รับความสนใจจากผู้ปกครอง มีความประสงค์ในการส่งบุตรหลานเข้าเรียนเป็นจำนวนมากทุกปีการศึกษา และมีหน่วยงานองค์กรทางการศึกษา มาศึกษาดูงานการจัดการการเรียนรู้ และได้รับเชิญให้เข้าร่วมจัดแสดงผลงานการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กทุกด้าน โดยผ่านประสบการณ์ที่หลากหลาย ผ่านการจัดกิจกรรมบูรณาการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยี ห้องเรียนพิเศษ Stem จึงเป็นห้องเรียนที่ส่งเสริมศักยภาพเด็ก ที่มุ่งเน้นให้เด็กมีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทุกด้าน นำประสบการณ์ในการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นขั้นตอน มีแบบแผน มีความเหมาะสมกับช่วงอายุปฐมวัย เด็กมีทักษะ มีความพร้อม เหมาะสมกับเหตุการณ์ปัจจุบันในยุคศตวรรษที่ 21 มีความพร้อมเต็มศักยภาพและมีความสุขในการเรียนรู้ในระดับชั้นต่อไป